ผมจุลพันธุ์ อมรวิวัฒน์ เพื่อไทยเชียงใหม่ในฐานะสมาชิกขอประทานโทษ <laughs> สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เราประชุมร่วมบ่อยขอประทานโทษท่านประธานครับขณะนี้เนี่ยข้างด้านนอกสภาฝนตกแรงมากครับ น้ำท่วมขังรุนแรงนะครับ มีพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งครับ เป็นม็อบประชาชนซึ่งมาร่วมรับฟังด้วยความสงบนะครับมารับฟังคู่ขนานการอภิปรายไม่ไว้วางใจของเราด้านหน้านะครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มใดบ้างนะครับ อยากให้ท่านประธานได้โปรดดำเนินการไปดูแลความปลอดภัยแล้วก็ หาหนทางครับเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เขาได้ อยู่อย่างไม่ลำบากนักครับเพราะว่าเขาก็เป็นประชาชนที่มาติดตามรับฟังการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรครับขอท่านประธานโปรดสั่งการด้วยครับ
ครับเมื่อสักครู่ท่านรองเลขาหน้าบัลลังก์ ก็มารายงานแล้ว ผมก็ได้อนุญาตให้เขาเนี่ยใช้ อุโมงค์ นะครับเพื่อหลบฝน แล้วก็ช่วยไปเรียนกับกลุ่มที่มา ฟังติดตาม การอภิปราย ว่าอย่ายึดเป็นที่มั่นนะครับถ้าฝนหายแล้วก็ขออนุญาต ย้ายกลับมาที่เดิมแต่ในขณะนี้ฝนตกหนักผมยินดีที่จะให้ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อความสบาย
ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับฝากความขอบพระคุณจากท่านผู้นำฝ่ายค้านนายแพทย์ชลน่านด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ